สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 เลาะ 2:30 แล้วนะครับนะมื้อนี้พาท่านผู้ชมแวะมาอีกหนึ่งตลาดนัดครับโคกระบือ ของกำนันแสงทองอยู่บ้านหนองขามเหมือนกันครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ห้อยสุวิทย์จาก แก้งสนามนางนะครับได้มาจากตัวเนาะมื้อนี้ห้อย
มาสามครับ
สามใส่อันใดเป็นแม่ลูกเหือนเดียวกับเดียวครับ
แม่ลูกนี่ครับ
เดี๋ยว ตัวแดงๆนี่คือลูกมันบ่ครับใส่แม่ตัวไหนที่ไหนครับ
ครับ แม่ตัวเยอะติดกันนี่ครับ
ตัวอ๋ออีนางแดงเนี่ยเนาะ
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่เนาะห้อย
ลูกกู
เท่าไหร่ครับว่าไป
เอาห้องไว้5,500 15,500
สองตัวนะ
ครับ
สองตัว
แม่ลูก
15,500ที่นี่นางออกนวลๆได้ครับ
นั่งนวลว่า1,500 1,500 1,500
สองตัวนี้ท่านได้ท้องหรือยังห้อย
บ่ทันท้องครับตัวนี้อาจจะ มันอยู่ในฝูง
ออกงอนน้ำเข่ามาห้อยสวิตจากแก้งสนามนางผมขอเบอร์ก่อนเนี่ยมา
ครับ 0943719150ครับ
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงได้ครับได้ไหนค่อยโทรหาเรา
ต่อได้ คือ
บ่ได้มีตำหนินะห้อยเนาะ
บ่มีครับ
เพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงได้ครับนี่ เนื้อหนังบักหลานี่ส่งขอทานเนาะ
ครับ
อุยุอยู่
น้ำนมดีดอกผมว่า
ในห้อยบางคนเพิ่นก็ หลังจากออกจากตลาดนัดโคกระบือแห่งแรกเพิ่นก็กลับมานี่ต่อได้ครับเนี่ย พ่อสมานจากบ้านเข้านะครับได้มาเมื่อนี้3ชุดอันนี้อะไรนะพ่อสมานผู้น้อยบ่ได้ตัวกลางนี่ผู้น้อยตัวเบิ้งเขาอยู่นะ
ผู้น้อยครับ ครับ ผู้น้อยครับตัวหน้าแม่สาว
ผู้ ครับงั้นเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนพ่อสมานมา
น้อย ครับครับ
ตัวแม่สาวนี่ว่าเท่าไหร่พ่อ
แม่สาวผมว่าเดี๋ยวอันห้องไว้8,000ไหม
8,000ราคาห้องดอกครับต่อได้เลยครับเด้อนี่ครับ
แม่นครับ ตัวผู้น้อยนี่ก็ห้อง8,000คือกัน
อ๋อสองตัวนี้ตัวละ 8,000ถ้าพี่น้องยกคู่เลยครับเด้อได้เป็นหมู่กันเนาะครับ
บาที่ซื้อดอกครับ แม่นครับยกคู่ก็
บ่ได้มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่มีหยังครับ
ก็ดีประมาณเท่าไหร่ 7-8 เดือนฮอดแล้วบ่ครับถึงบ่ฮอดแล้วเนาะ
หมดแล้ว ครับ
ที่นี่อันนี้มากับผู้ใดครับที่ไหน
มากับลูกมันครับ
ลูก
มากับลูกสาว
อ๋อลูกสาว
ครับลูกสาว เป็นแม่ลูกครับ
ลูกเลี้ยงบ่ครับเนี่ยพ่อ
แม่นครับลูกแรกมาลูก
ลูกก็ที่ประมาณจากเดือนเนี่ย2 เดือน
ได้อยู่ครับ
เนาะพ่อสมานว่าเท่าไหร่สองตัวนะครับแม่ลูก
สองตัวนี่ผมมาเดียวกัน 14,500ครับ
14,500ราคาเปิดนะครับต่อรองได้
แม่นครับแม่น ได้ครับต่อรองได้
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงได้ครับเนี่ยสองตัวนะ แม่ลูกนะครับ14,500แล้วก็สาวน้อยตัวนึงแล้วก็ผู้น้อยตัวนึง โทรตามเบอร์นี้ด้วยครับเบอร์พ่อสมานก็
ครับ
0972389252เบอร์ที่มีไลน์ก็ 0967573435พ่อสมานก็ให้หมานนะคุณพ่อเด้อ
ครับ ครับผมครับครับ
ต่อหรอครับถ้าอยากให้เรื่องของจริงกับบ้านพ่อสมานกับบ้านนายอินแต่งตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิด้วยครับ อันนี้ของห้อยแบนจากบ้านข่าวได้ครับเนี่ยได้มา งัวใหญ่2ตัว2ตัว45ก็ตกตัวละ20,000กว่าบาท 22,500 ครับ งัวใหญ่เลยครับเนี่ย น่าที่เป็นแยกลูกออกแล้วมั้งนะครับเนี่ย พาลูกกันที่ตัวที่3เราจะไปนะที่3หรือ4ห้อยแบนเอาเบอร์มาได้ครับมาเพื่อพี่น้องโทรหา ครับ
0968920849 ครับ
เอาไปเลี้ยงได้เนาะ
ได้ครับ ถ้าไปเลี้ยงท้องมันท้องได้หาเดือนแล้วตัวนี้
ตัวใดท้องหาเดียวนะ
ตัวแดงนะครับ
ตัวขาวได้ครับ
ตัวขาวยังไม่ท้องเพิ่งจะทับได้2
ยังบ่รู้
เดือน
อ๋อเป็นงัวใหญ่ได้ครับเด้อเนี่ย
ตามที่เพิ่นบอกมาที่ผมไปซื้อนะ
อ๋อแต่ว่าบ่ได้มีตำหนิเนาะ
บอกว่ามีครับ
ราคานี้ครับเพิ่นบ่ต่อ100 กิโลถอยไปส่งเลยเนาะ
โอ้100 กิโลรถไปหอดมั้ง
100 กิโลถอยครับ
<laughs> ได้อยู่
อ่ะก็โทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้ได้ครับเด้อเนี่ย ตกตัวละ20,000 กว่าบาท ให้แบนมันๆได้ครับเด้อ
ครับผม